เมียตัดเล็บให้หน่อย
ได้ค่ะ ลูกนอนก่อนนะ ตัดเล็บให้พ่อก่อนนะ
เมียตัดผมให้หน่อย
ไม่เอา พี่ไปตัดที่ร้านเถอะ
ไม่เอาตัดที่ร้านมันเสียเงินให้หนูตัดให้อ่ะ
เสียก็เสีย เดี๋ยวหนูจ่ายให้ หนูจะจ้างเอาไหมหนูจะให้เพิ่มอีกพันหนึ่ง
ไม่
สองพัน
ไม่
สามพัน
ไม่
หนึ่งหมื่น
ไม่
หนึ่งแสน
ไม่
หนึ่งล้าน
โอเค
ไม่มี <laughs> ไม่มีหนึ่งล้านหนึ่งแสนก็ไม่มีหนึ่งหมื่นก็ไม่มีไปตัดที่ร้านเถอะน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 ะ
นะ ทำไมไม่ตัดให้พี่อ่ะ
เฮ้ยก็หนูอยากให้พี่หล่อๆอ่ะ
ไม่ต้องรอหรอกมีลูกมีเมียแล้ว
โอ้นะหนูขอร้องนะเรื่องอื่นหนูไม่ขอร้องหนูขอร้องนะ
หลังจากที่แว่นไม่ยอมตัดผมให้นะคะ แล้วก็ขอร้องให้ออกไปตัดที่ร้านเธอสุดท้ายสามีก็ยอมออกมานะคะกับการที่เราจะตามใจสามีหนึ่งวันไหมลูกยังดีใจเลย
สุด และ เห็น
พอมาถึงก็นั่งรอคิวก่อนนะคะพอถึงคิวแล้วก็เดินเข้าไปตัดเลยค่ะให้ดูทรงผมก่อนตัดค่ะแว่นตัดให้ครั้งนั้นยังไม่เข็ดอีกแหมใช่อะไรหรอกนะผมมาตัดเป็นแต่ว่าจะออกมาทรงไหนนั้นไม่รับประกันตอนนี้ก็ตัดไปได้ครึ่งทางแล้วแหละนี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะได้สามีคนใหม่เลยไหมล่ะยอมมาตัดผมน้องเชอก็ดีใจ
คะ ค่ะ ค่ะ ใช่ แต่ เหมือน พ่อ
นี่คือภาพก่อนตัดผม และนี่คือหลังตัดผมก็เท่ไปอีกผมทรงนี้ถูกใจแม่แล้วก็ถูกใจน้องเชอทุกคนว่าไงคะทรงผมทรงนี้โอเคไหมครับ
แบบ แล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อยากทำคลิปเป็นสนใจเรียนคอร์สทำคลิปออนไลน์
กับเราสองคนทักมานะคะ
ทักมาเลยครับ